เดี๋ยวกูเช็ดโต๊ะมันจะได้ดูสวย
สวัสดีครับ วันนี้คืองานเลี้ยงนะครับ โอ้โห ร้านอาหารคำปายครับผม โอ้โห ลูกค้าจองสุดยอดวันนี้
รออยู่แล้ว
อาหารวันนี้เลิศมาก น่ากินมากเลยครับ
เอาข้าวไปก่อนปลาแล้วก็ค่อย
อาหารน่ากินมากเลยครับ เตรียมใหม่ๆสดๆใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยครับใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยครับ หลังจากทำอาหารเสร็จแล้วก็ขอสัมภาษณ์แม่ครัวหน่อยครับ เป็นยังไงบ้างครับ
เฉยๆอะค่ะ
เฉยๆใช่ไหมครับ ก็รู้สึกวุ่นวายไหมครับ
ชิลชิลมากไม่ได้วุ่นวายอะไรเลยค่ะ
ครับผม สนุกไหมครับ
แต่สนุกมากเลย
ขอสัมภาษณ์น้องออนหน่อยครับชาวยูทูบเบอร์ครับผม สวัสดีครับ อันนี้คือผู้ช่วยกุ๊กนะครับ สวยมากที่สุดเลยครับ
สวยมากที่สุดเลยค่ะ
อันนี้ก็คือผู้ช่วยกุ๊กนะครับ น่ารักที่สุดเลยสวยครับผม น่ารักขยัน ข้าวผัดน่ากินมากเลยครับ อาหารทุกอย่างสะอาดถูกหลักอนามัยนะครับ อันนี้คือน้ำยำของเรานะครับ เราทำแบบ โอ้โห ไม่อยากจะพูดถึงความอร่อยอร่อย ที่นี่รสจัดครับผม เน้นรสจัดนะครับผม รสจัดแล้วก็ อร่อยอร่อยอร่อยครับ
แล้วจะใส่
อันนี้คือแฟนของน้องเขานะครับผม อันนี้คือแม่ครัวนะครับผม สู้ๆสู้ตายครับ วันนี้งานเลี้ยงสุดยอดเลยครับ สนุกดีครับ ทุกอย่างสะอาดถูกหลักอนามัยนะครับสำหรับวันนี้ก็นี่คือน้ำซุปของเรานะครับ ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม แล้วก็ก่อนที่จะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โดยสบายดีสบายดีมาสุขุสุคนเลย บ๊ายบาย แล้วมาพบกันคลิปต่อๆไปครับ